To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
โอเคทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยก็อยากฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามให้ด้วยนะครับก็ใกล้จะถึง 1,000 sub แล้วนะทุกคนก็ช่วยกันด้วยนะโอเคขายของแค่นี้นะไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ <laughs> เล่นเจอ mage 2นะก็เลยว่าจะมาเล่นให้ดูวิธีการเล่นเจอ mage 2นะว่าเราควรเล่นแบบไหนดีนะ ผมแนะนำชิ้นนี้เลยนะครับ นี่ ผมชอบเล่น อุลแบร์แล้วก็ทารอนนะ ผมว่า stack ผมชอบ stack ทารอนมากกว่านะมันได้ดูดเลือดนะ เล่นง่ายกว่านะเฮ้ย โอเค ขึ้นบน3เราไม่รู้ว่าป่าเขาจบไหนนะ carry เขาน่าจะ flicker ตัวเลนฟาร์ม จบบน แท็กกลางแล้วขึ้นบนเลยนะ เอาเลยเหรอ ไม่ทันแล้ว น่าเอาสี่ก่อนเพื่อน ไปอยู่ไปอยู่ เรนจะต้องเคลียร์บน1,000,000%ดักเมดดีกว่า เมดน่าจะอ้อมนะ สวยเพื่อน <laughs> เหมือนลาดเลยเว้ยแต่จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ย ตายนะเพื่อน มาอยู่มาอยู่ โอเค ต้นเกมก็พอเรียกมาได้ โอเคถือว่าทำดีนะ อือฮึ แต่เลือดเราแค่นี้แนะนำให้รีดีกว่านะครับถ้าเจอตัวเลนฟาร์มนะเดี๋ยวเขาจะแบบ ulti ล่วงอีก อุ้ยโดน solo queue แล้วไอ้ดิ เอ้า โอ้เสีย wave ล่างไปตัวหนึ่ง ถ้าเดาไม่ผิดนั่นไง โอเคเขายังไม่มีเลสนะเนี่ย ให้เขารับกลางช้ากว่าเราแล้วเราก็เข้าไปเวทเลสนะ แต่เขาน่าจะเคลียร์ไวอยู่แล้วละ
Just like the street
นี่เลย
this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
โอเค
Be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in us. They know we'll burn down the night. Coming just
ตอนนี้เรารวยมากนะคน 3,000 อะ ต้นเกมได้คิวมาเยอะนะ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะรอเล่นล่างละเวฟต่อไปนี่แหละรอแกงล่าง6 วิเหรอ ไม่ได้เพื่อน เราโดนปิดแล้วนะ ผมจะไม่กลับบ้านนะแต่ผมแค่เดินชิดกำแพงมาเฉยเซฟนะ โอเค เราขึ้นลงเราลงมาทำล่างแล้วเราได้ล่างเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ แค่ได้คิวก็คุ้มแล้วนะอันนี้ได้ทั้งคิวได้ทั้งป้อมเลย คุ้มจัด เล่นอย่างนี้ในไอริสบายแล้วนะครับ สวยป่าเขาตายด้วยนะเลสเขากำลังขึ้นหรือเปล่า ใช่เลย ทำไมผมถึงรู้ว่าเลสเขากำลังขึ้นอ่ะเพราะว่าเพื่อนเราฆ่าตูเลนได้แต่ว่าเพื่อนเราไม่มีเลสใต้ตีนนะมีแต่บูก็แสดงว่าเขายังไม่ได้ฟาร์มบูนะ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับเฮ้ย เจ็บมากเจ็บมาก เราจะเล่นเยอะไม่ได้นะเพราะว่า wave เราหมดแล้วนะ ถ้าเกิด wave เมื่อกี้ไม่หมดผมก็เล่นเยอะนะครับ เล่นต้องรู้ว่าเราต้องเล่นเอาอะไรนะครับ ถ้าเล่นโชว์สาวอันนี้เนี่ยอันนี้แบบ ลำบากเพื่อนนะ <laughs> ขออย่างเดียวเราวิวอย่าลาดบัฟก็พอเพื่อน ผมจะฟาร์มแล้วเตรียมเอาของแล้ว บนโดนนะเพื่อน ไม่แต่เว็บกลางเหลืออยู่อะ ลองเล่นไหม ยากยาก ตัวเลนเขาน่าจะขึ้นบนนะครับ น่าจะได้กลางละขึ้นบนเยอะ โอเค
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable,
โอเคครับทุกคน Wonder Spear ชิ้นเดียวมันทำให้เรารู้ว่าแรงแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นจะไม่ประมาทอีกนะครับ เราเล่นพลาดได้นะแต่เราก็ใช่ว่าจะพลาดตลอดไป ใช่ไหมวันเดอร์เพื่อนรัก
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. 'Cause you
เรายังไงเราก็แบบอันนี้ยากอยู่แล้วนะ ต้องถ้าจะให้แบบหายห่วงก็คือเราต้องเคลียร์ wave อีกหนึ่ง wave เขามีซีเนียลคอยลงช่วยอยู่เราก็ต้องแบบว่าไม่สู้กับเขามากเกินไปนะ โอเคเราเคลียร์ wave ล่างแล้วทีนี้เราไม่ต้องกลัวป้อมล่างแตกนะครับ ในตอนนี้นะอนาคตอาจจะแตก วูลเลอร์แบร์ไม่มีผลอะไรกับผลกับกายภาพนะครับมีแต่ผลกับเวทนะ แต่มันก็มีแบบมันก็ช่วยชีวิตเราได้มันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะเวลาติดสถานะ ไอ้การเวทขึ้นอะ จังหวะนี้ไม่มีใครรับล่างเลยนะครับผมกลัวว่าล่างจะแตกฟรีนะ แต่เขาก็อาจจะดักเราเหมือนกันโอเคถ้ามันได้โผล่แล้วผมก็ไม่กลัวอะไรละ จังหวะนี้เนี่ยได้ของฟรีนะเนี่ย ยิง โอเคของฟรีถือว่าดีแล้วนะ
Face it, thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others
ตายตายสวยสวย
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth.
กา damage พลาด
Speak out, it's about to head south.
Never gonna make it.
ทิ้งมังกรไว้เลนข้างมันจะตายยากกว่านะครับถ้าทิ้งไว้ตรงกลางมันจะเขาแบบมันเขาจะเคลียร์ไวนะ นี้ไม่ใช่ trick หรือว่าอะไรหรอกครับผมมันเป็นความรู้สึกของผมล้วนๆนะ แบบเวลาทิ้งมังกรไว้กลางทีไรตายตลอดเลยตายไวอ่ะมันยังไงก็ตายแล้วนะแต่ว่ามันตายไวเกิน ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปห่วงว่าเลนบนใครจะดันนะเพราะว่า creep ยังไงเรา creep เราก็ดันอยู่แล้วนะเฮ้ยไอรีโดนนั่นนะ เอา ulti ไปแล้วนะ โอ้โหยิงไม่เข้าเลย โอเค นี่ขนาดแบบเรายิงฟรีจัดเลยนะช็อตเมื่อกี้ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทารอนหรือว่าไอ้ธนูอ่ะยิงแทงตายยากมากเลยนะ ผมถึงบอกเสมอนะครับว่าเวลาออกอุลแบร์ข้อเสียมันเลยอย่างเดียวเลยนะก็คือยิงแทงไม่เข้านะ คือมันแบบยิงไม่เข้าจริงๆนะ โอเคสวย ได้กลางฟรีแล้วนะ
So you wanna go to war with me? You're talking like
โอเคได้ทารอนมาแล้วเริ่มยิงเข้าแล้ว
you think that I'm afraid,
เคลลี่โดนปิดนะเพื่อน
don't break. I heard you question my stability.
โดนไหม
You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay.
เรือเดือดอะไรเพื่อน
Look away.
สิ่งต่อไปที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือ เอา object นะครับแล้วก็พยายามดักนะเพราะว่าถ้าเราไปไล่ยิงเขาอันนี้มันเสียเปรียบนะ ตายยากแล้วนะครับทีมโน้นอ่ะ อุ้ยโคตรแรง เล่นพลาดนิดเดียวคือเขาเอาส่วนเราเลยนะ ต้องระวังนิดนึง เนี่ยเห็นไหมผมชอบทารอนตรงนี้แหละมันได้ดูดเลือดด้วยนะ <coughs> ถึง stack มันจะดีสู้ธนูไม่ได้แต่ผมว่าได้ดูดเลือดมาเนี่ยมันก็คุ้มนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะเขาโถมมานะ อันตรายนะครับลงไป split บนด้วย
So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the ring.
เพื่อนดัน wave บนหน่อย
Won't play it safe. I don't belong with your nobility.
ถ้าเขาโผล่เยอะเนี่ยผมเปิดเลยนะ
King of anything. You think that I'm insane? That's your mistake.
Kingdoms rise and fall. I've come to take it all.
โอเคได้ละ
I'll take it. I've come to take it.
สองบัฟก็ได้นะ
Kingdoms rise and fall.
บนจะแตกแล้วนะ
I've come to take it all. I'll take it
เราต้องเล่นเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเล่นแบบนี้นะถ้าเราเล่นแบบเล่นเฉยๆเนี่ย โอกาสเราเสียเยอะนะครับ เกมตามฝั่งนู้นนะเขาจะเล่นยังไงก็ได้ขอแค่เราตายนะเขาจะยึดพื้นที่คืนนะครับ โอเค ดักตัวมาสปีดดีไหมหรือจะรอซ้อนเพื่อนดี จริงๆเอรันดอร์มีเลสติดตัวไว้ก็ดีนะครับ เขาไม่กล้าขึ้นสูงกว่านี้แล้วแหละ ก่อนเพื่อนจะเล่นอยากได้เลสก่อนนะ ไปอยู่นะ ยังไง อติลาวิลมีอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงไงวะโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ย แรงเหลือเกิน ผมมีแข็งอยู่นะถ้าตูเลนจะแบบอันตีใส่เราก็หลบได้ ว้ายรอดกูรอดได้ไงวะ แอบตีป้อมแอบตีป้อมดูเลือด ถ้าเป็นเดอะบีนะเต็มแล้ว <laughs> เลือดอะถึงคลิปจะแค่นี้ก็เถอะระเบิดแล้วกลับไปยิง โอเคชนะ <laughs> ฉันมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลยคือเมื่อกี้ผมเล็งคลิปบนอยู่นะถ้าคลิปบนเข้าป้อมผมก็อันติไปตีป้อมเลย แต่เมื่อกี้ที่ยังไม่รีบอันติเพราะว่ามันติด skill หนึ่งอยู่นะทุกคนถ้าอันติเดี๋ยวมันจะออกไปแต่ลมนะครับ ก็ประมาณนี้ ลิเลียเล่นดีมากเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเวลาเล่นเอเดนดอร์เจอเวท2นะทุกคนอันนี้ก็เป็น ต้นเกมเราค่อนข้างนำนะก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเล่นง่ายๆนะทุกคน เล่นง่ายแต่ก็ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกตอนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเจ้าของช่องนี้ด้วยนะ ใกล้จะ 1,000 sub แล้วทุกคนก็ฝากด้วยไปทุกคนไปละเจอกันสวัสดีครับ
Right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me.